คิดตังค่ะ
หกสิบเก้าบาทค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะแม่ค้า
ซองอั่งเปาจ้า
อุ๊ยอ่างเปาอันเท่าไหร่คะพี่
อะไรยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้อะไรยี่สิบบาทเองเหรอ งั้นหนูเอาหมดนี่เลยค่ะแม่ค้า
ทั้งหมดสิบสี่อันเป็นสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ อย่างต่ำหมดนี่ก็ต้องได้สักสามพันแล้ววะ ปกติเราก็เป็นคนดวงดีอยู่แล้วด้วย รีบกลับไปแกะดีกว่า มันลุ้นกันซองแรกจะได้เท่าไหร่มันลุ้นกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า แม่ค้าขี้โกง แม่ค้า
คะ
หลอกกันได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอาซองเปล่ามาขายบอกว่ามีอั่งเปา
พี่ยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่ามันมีอั่งเปา มันคือซองใส่อั่งเปาค่ะน้อง
ก็หนูถามตอนแรกแม่ค้าบอกว่ามันเป็นซองอั่งเปา มันก็ต้องมีอั่งเปาอยู่ข้างในสิ
โอ้ยน้องเข้าใจผิดแล้วค่ะ
เอาตังค์หนูคืนมาเลยนะ งั้นหนูจะไปแจ้งความข้อหาหลอกลวง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้ก็ได้ค่ะ น้องอย่าไปแจ้งความเลยนะคะ นี่ค่ะ
คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ รู้ไหมมันเสียความรู้สึก
เฮ้ยเบื่อสุดๆเลยทำงานทั้งวันขี้เกียจและลาออกดีกว่า
เออ ถ้าไม่กลัวว่าไม่มีเงินซื้อลิฟต์ฉันลาออกไปนานแล้ว
ชีวิตที่เป็นลูกจ้างนี่เหนื่อยเนาะแล้วตอนไหนจะรวยสักทีวะ
สวัสดีครับ ผมมาทำงานเป็นไอทีวันแรกครับ
โอ้ยแกหล่อมาก
น้ำพริกนี่มันสเปคแกเลยปะ
อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวพี่เขาได้ยิน
เอ่อ ห้องน้ำไปทางไหนครับ
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลยค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ใครบ่นว่าจะลาออกนะ
ก็ไม่รู้สินะอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าขยันขึ้นมาเลยอะเลิกงานละขอสวยนิดนึงแล้วกันเผื่อว่าจะเจอพี่เอ็กซ์อยู่หน้าร้าน
โห เลิกงานแล้วจะแต่งหน้าสวยไปไหนเนี่ย
แกแกแกว่าพี่เอ็กซ์จะกลับแล้วหรือยัง
พี่เอ็กซ์หนูมารับแล้ว รอนานไหมคะ
ไม่ครับ พี่เพิ่งออกมา
แกพี่เขามีแฟนแล้วอะ
เออ นี่แหละเหตุผลที่ควรจะลาออก
ไปชมพู่กลับบ้านกัน เดี๋ยวตอนเย็นพี่พาไปกินชาบู
เฮ้ยไม่หล่อแล้วยังมีแฟนอีกป้าแกรีบกลับบ้านพรุ่งนี้ต้องมาทำงานแต่เช้า
ท็อปเราเลิกกันเถอะ เราเบื่อ
นิวอย่าทิ้งผมไปผมขาดคุณไม่ได้
ปล่อยฉันนะ
นิวอย่าทิ้งผมไป
ปล่อย ไม่
นิวผมขาดคุณไม่ได้ นิวคุณทิ้งผมไปทำไมนิวทิ้งผมไปแล้วพี่ผมมีชีวิตต่อไปไม่ได้แล้วพี่
ท็อปเป็นไร ท็อปอย่า ท็อปอย่าเด็ดขาดท็อปอย่า ท็อปตื่นมากินข้าวได้แล้วท็อป ท็อปท็อปท็อปหายไปไหนอย่าบอกนะ ไม่ท็อปทิ้งพี่ไปทำไมพี่จะแก้แค้นให้นายเอง
ท็อปอะไรของเธอเนี่ยเลิกกันไปแล้วก็ยังจะทักมาอยู่นั่นแหละแบมพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
โอเคค่ะ
นี่เหรอผู้หญิงใจดำมานี่เลยนะผู้หญิงใจดำ
คุณเป็นใครปล่อยฉันนะปล่อยฉัน
แบม เอ้าแบมแบมหายไปไหนอะ
โอ๊ยนายเป็นใครจับฉันมาทำไม
อย่ามาเสียแซงผู้หญิงใจดำ
นายพูดเรื่องอะไรฉันจะกลับบ้าน ฮะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
<laughs> ไม่มีทางหนีได้หรอกแถวนี้สัตว์ป่าเยอะระวังถูกจับกินนะ <laughs> ฉันจะออกไปทำงานอย่าคิดหนีเด็ดขาด
เดี๋ยวแล้วฉันจะกินอะไรฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
อ่ะต่อซับถ้าหิวก็สั่งไลน์แมน
ออเดอร์ ไลน์ แมนมาส่งครับ
คุณคะคุณพาฉันหนีหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
นะฉันขอร้องต้องการเงินเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจ่ายให้
มีปัญหาค่อยๆคุยกันนะครับผมไปก่อนนะครับ
คุณอย่าเพิ่งไปสิ
รีบกินเลยจะได้ไปทำงาน ทำไมไม่กินฮะ
ตอนแรกว่าจะกินแต่พอเห็นหน้านายแล้วกินไม่ลง
ไม่กินก็ไม่ต้องกินเดี๋ยวผมกินเอง นั่งเหม่ออยู่นั่นล่ะ อืมอร่อยนี่สั่งไลน์แมนมาเหรอ
ฉันสั่งใหม่ก็ได้
วันนี้คุณต้องแบกไม้มาทำฟืน
แบกไหมจะบ้าเหรอฉันทำไม่ได้หรอก
ไม่ได้ก็ต้องทำแค่นี้มันยังน้อยไปกับสิ่งที่เธอทำกับน้องสัน
นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไลน์แมนมาส่งครับ
ท็อป
พี่มิทิน
เฮ้ย น้องพี่จริงๆด้วยท็อปหายไปไหนมานึกว่าคิดสั้นไปแล้ว
ผมอยากหลบไปพักใจคนเดียวพี่ขอโทษนะพี่ที่ผมไม่ได้บอกพี่
โอ๊ยปล่อยนะฉันเจ็บ
ขอโทษน้องชายฉันเดี๋ยวนี้
ทำไมฉันต้องขอโทษฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
หน้าด้าน ฉันบอกให้ขอโทษเดี๋ยวนี้
พี่มิทินทำไมต้องให้ผู้หญิงคนนี้ขอโทษผมด้วย
ก็ผู้หญิงคนนี้ทำให้น้องพี่เสียใจมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ผมไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลย
ว่าไงนะ
เห็นไหมฉันบอกนายแล้วจับมาผิดคนไอ้ซื่อบื้อ
เป็นไปได้ไงเนี่ย
พี่ไม่ต้องแก้แค้นแทนผมแล้วนะพี่ตอนนี้ผมทำใจได้แล้วพี่
เออนั่นอาหารของฉันใช่ไหมเอามาเหอะฉันหิวแล้ว
อ๋อนี่ครับ ไลน์แมนถูกสุดทุกวันแกนเซลหิวเมื่อไหร่ก็สั่งได้เลยนะครับ
ตายแล้วตายแล้ว สายแล้วสายแล้วเจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ
เออวันนี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
จะอุบัติเหตุอะไรก็ช่างเวลาทำงานก็คือเวลาทำงานต้องจัดการให้ได้แล้วก็ต้องมาให้ทันค่ะ
บอกแล้วว่าเจนอะโหดคราวหน้าอย่ามาสายอีกล่ะ
โอ๊ยชมพู่ไม่มีครอบครัวแบบพี่ชมพู่ไม่รู้หรอกตื่นมานะจะลูกจะผัวกว่าตัวเองจะได้มาแต่งตัวก็สายแล้วทาครีมกว่าจะซึมเข้าผิวเหนียวก็เหนียวกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้า
โอ้ยก็นึกว่าสายเพราะอะไร
เอานี่ โลชั่นกันแดดแจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียว เอาเอาไปทา แก่แล้วก็งี้แหละ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เจ๊กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะเมื่อเช้ามาสายสิบนาทีก็ต้องอยู่ชดเชยสิบนาทีค่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ใช่ถ้าอย่างนั้นเจ๊ก็เสียเปรียบสิเวลาสิบนาทีที่เสียไปอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ได้ค่ะ ว้าวกันแดดเจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วจริงๆเลยโอ้โห วันนี้มาก่อนเวลาตั้งสิบห้านาทีแน่สวัสดีค่ะเจ
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะพี่พร
๊ ค่ะ
วันนี้มาทำงานเร็วแปลกๆ
เจ๊พี่เลิกงานแล้วนะกลับก่อนนะคะ
อ้าวยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะคะเหลืออีกตั้งสิบห้านาที
เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่าเมื่อเช้าพี่มาก่อนเวลาตั้งสิบห้านาที
ฮะ
วันนั้นพี่มาสายเจ๊ก็ให้อยู่ชดเชยวันนี้พี่มาเร็วพี่ก็ต้องกลับก่อนสิ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้เจ๊จะเอาเปรียบพี่เหรอ โอ้พิซซ่าน่าอร่อยจังเลยนิวตอนที่เราสั่งพิซซ่ามากินกันดีกว่าห้าร้อยกว่าบาทเอง
โอเคโอเคหารกันเนาะพี่พรชมพู่ตอนเที่ยงเราสั่งพิซซ่ามากินกันเนาะหารกันสามคน
ใช่ชมพู่ห้าร้อยกว่าบาทเองถูกมากเลย
หนูคงไม่ได้กินด้วยหรอกค่ะ หนูจะออกไปกินข้าวข้างนอก
อุ๊ยจะออกไปกินกับแฟนแล้วสิอุ๊ยอิจฉานะพี่พร
อืม
คนมีแฟนก็อย่างนี้แหละ
เจ๊หนูไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ ฉันต้องกินข้าวกับซอสจนถึงสิ้นเดือนเลยเหรอ เหลือตังค์แค่ยี่สิบบาทเอง เก็บไว้ซื้อซอสละกัน
โอ้ยพี่พรทำงานไม่ได้แล้วกินอิ่มจนแน่นท้องเลยอะ
นั่นสิพิซซ่าอร่อยมากฟินสุดๆอ้าวชมพู่ไปกินอะไรมาล่ะ
ไปกินข้าวกับแฟนของอร่อยน่าดูเลยเนาะ
อร่อยอยู่ค่ะ
มาเดี๋ยวแม่เปิดให้อ้ามว้ายหกแล้วหมดเลยอะเธอ โอ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อนไปเดี๋ยวแม่พาไปล้างเสื้อก่อนล้างเสื้อก่อนล้างเสื้อก่อนไปลูกไป ไปไป
อาคังเดี๋ยวแม่ขอดูเสื้อผ้าร้านนี้แป๊บนึงนะคะ
ครับแม่
อาเธอร์ อาเธอร์อยู่ไหนลูกอาเธอร์เอ้ยอย่าดื้อนะลูกเดี๋ยวแม่จัดเสื้อก่อนนะ อย่าดื้อนะอาเธอร์ รอแม่แป๊บนึง
เดี๋ยวแม่เลือกเสื้อผ้าแป๊บนึงอาคังนั่งรอตรงนี้นะ
ครับ สกอตคิดซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลตแม่ครับผมอยากกินอันนี้พาไปซื้อหน่อยครับ
อะไรน่ะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อแล้วไปหยิบของใครมาเนี่ยไปไว้ที่เดิมไป
ครับ
เฮ้ยทำอะไรน่ะนั่นมันของลูกฉันนะ
ผมแค่หยิบขึ้นมาดูเฉยๆครับคุณน้า
แล้วทำไมมันถึงหมดแอบกินของลูกฉันเหรอ
ผมไม่ได้แอบกินนะครับ
อาคังเป็นอะไรลูก
ก็ลูกคุณน่ะแอบมากินสกอตคิดของลูกฉันจนหมดขวดเลย
ลูกฉันไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นนะอย่ามาคิดตัวแค่นี้เองฉันไปหาซื้อให้ลูกฉันกินก็ได้ที่เซเว่นมีเยอะแยะ
ลูกฉันยังกินไม่หมดและฉันก็เห็นเต็มสองตาว่าลูกเธอหยิบไป
งี่เง่าฉันจะไม่มาซื้อของร้านนี้อีกไปคังกลับบ้านลูก
เด็กนี่กินของลูกฉันจนหมดเธอคะเอ้าทำไมปากเปื้อนอีกแล้วลูกแม่เพิ่งไปล้างให้นี่แล้วเปื้อนได้ยังไงตายแล้วไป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 ล้างใหม่ไปล้างใหม่
เธอเรากินข้าวกับน้ำพริกมาเดือนหนึ่งแล้วนะ
ทำยังไงได้เราตกงานเงินก็ไม่มี
เธอก็ไปหางานทำสิเดี๋ยวก็อดตายกันพอดี
เราอยู่บ้านนอกนะ แถวนี้หางานยาก
เธอก็ไปหางานในเมืองดูสิอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องมาอดอยากแบบนี้นะเธอ
สวัสดีครับผมมาสมัครงานครับ
พร้อมเริ่มงานเลยไหมคะพอดีขาดคนพอดีเลยค่ะ
พร้อมครับ
เออว่าแต่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโจ๊กเกอร์ครับ
พี่โจ๊กเกอร์คะมีออเดอร์เข้ามาค่ะเดี๋ยวออกไปส่งของให้หน่อยนะคะ
ครับ
นี่จ้ะออเดอร์เซรั่มเคโนตกล่องหนึ่งนะจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนจ้ะขี่รถตากแดดระวังหน้าไหม้นะอ่ะเอากันแดดเคโนตไปทาจ้ะนิวให้
เธอกลับมาแล้วเหรอทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย ค่าแรงวันนี้
อุ้ยเธอวันนี้กินหมูกระทะกันนะ
กินเลยเราไม่หิว เธอ
อ่ะจะไปทำงานแล้วเหรอ
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไม
เราเบื่อชีวิตบ้านนอก เราจะเข้าไปอยู่ในเมือง
โจ๊กเกอร์
ที่ร้านเคนนี้เราไปกินชาบูกันไหม
ไปสิ
นะ
คุณนิว มีแฟนแล้วเหรอครับ
อ้าวพี่จ็อกเกอร์อันนี้พี่มิทีนแฟนนิวค่ะ
ลูกน้องใหม่เหรอ
แม่นี่ซื้อแต่แนวแซ่บๆมาให้แม่แนวแม่มักทั้งนั้นเลย
หูจักเก็บจักกลับในแม่เงินเดือนซื้อมาเองกระกระดอนนี่ซื้อมาจะพ่ออยากพ่อกินกับพ่อแล้วบ่ได้มึงสิรวยน้ำเขาจักเทื่อ
แม่ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
เออมื้อแลงก็ซื้อกับข้าวมากินน้ำเนี่ยเด้อล่ะ
จ้าจ้ากลับมาแล้วแม่เอากับข้าวที่แม่สั่งนี่
ป้าดจิโตสั่งกับข้าวก็ซื้อมาอย่างเดียวสิกูกินจังซี่บอกของมงของหวานกับหมู่จักซื้อแม่กินน้ำติมึงไปเฮ็ดงานทุกมื้อนี่เงินไปใส่เบิดขี้ที่ห้อยกับแม่ ศูนย์กูสิกินข้าวกับกระเทียมนี่ล่ะศูนย์คักแล้วป้าดตกมาปีนี้คือเฒ่าคักแต่หัวงอกหัวขาวบ่ล่ะ
กลับมาแล้วแม่
ได้หยังมากินล่ะ
ว่าสิกลับมาทอดไข่ในตู้เย็นนั่นล่ะเอ้านี่สีผม เห็นจมว่างอกก็เลยซื้อแนวปิดผมงอกมาให้นี่ของการนิเยนี่ใส่ดีกล่องนึงมีตั้งหกซองเลยเด้
ป้าดมึงสิให้กูกินสีผมนี่ยังซื้อมายังกระกระโดดกระเดียนี่กูเลยทากินข้าวอยู่กูบ่ยอมหรอกสีผมนี่เฒ่าก็ให้มันเฒ่าอยู่นี่ละบ่กินแล้วสินอนแล้ว
แม่
แม่สวัสดีครับ
เอามาฮอดแล้วบ่ลูกพากันขี่รถหยังมาล่ะ
ขี่รถส่วนตัวนี่ล่ะแม่กินข้าวกันละบ่
เราบ่กินดอกเราค่าแต่เครียดอยู่
อยู่นำกันสองคนกับพีทแต่กันเนาะ
สั่งมันให้เองก็คัดหูคัดตาบ่ถึกใจ
เอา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 หนูซื้อของมาฝากนี่ปิดงอกกันนี่เย่
อุ้ยมาตั้งกวางตั้งไก่ก็อุตส่าห์ซื้อมาฝากแม่เนาะลูกมันคืออีอยู่นี่มันบ่เคยสนใจแม่จักเทื่อได้จมว่าผมขาวมันก็บ่เคยสนใจบ่เคยซื้อหยังให้
ซื้อมาให้ตั้งซองหนึ่งเลยเด้อหั่นแบ่งไส้เด้อมาใส่ได้หลายเทื่ออยู่
พากันนอนนำแม่จักคืนนึงเนาะอุตส่าห์มาตั้งเทื่อ
เออเออบ่เป็นหยังดอกแม่มื้อนี้บ่ได้นอนนำดอก
คือสิกลับเมื่อไวแท้มาหาแม่ปีละเทื่อนึงก็คือบ่นอนกับแม่ก่อน
ต้องฟ้าวกลับไปเฮ็ดงานแม่ต้องเร่งหาเงินลูกค้างวดรถเขามาเดือนนี้เดือนที่สามแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใด
แม่นครับแม่พากันเฮ็ดโอทีจนบ่ได้นอน จนขอบตาดำเบิด
มีหยังให้แม่ซอยบ่ลูก
คันแม่สิซอยกะสามงวดมันกะประมาณสี่หมื่นนี่ล่ะแม่
ชมพู่ไปถอนเงินเก็บมึงมาให้เอื้อยก่อนเอื้อยกำลังเดือดร้อนนี่เป็นพี่เป็นน้องกันต้องซอยเหลือกันนี่
บ่มีดอกแม่เงินหลายปานนั้นแต่นี่ก็ยังได้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
บ้ามึงเฮ็ดงานมาตั้งหกเดือนคือสิบ่มีเงินเก็บบ่เอื้อยยังเป็นตัวอย่างนู้เขาไปเฮ็ดงานตั้งหลายปีเขาได้ขี่รถใหญ่ล่ะบ่ต้องไปสนใจมันแนวมื้ออื่นแม่สิเอาหน้าไปจำนองให้ถ้าแม่ได้เงินแล้วแม่สิโอนให้เด้อ
เอาไปจำนองแล้วก็ไปใส่นี่เองเด้อทางนี้บ่ใส่เด้อ
หุบปากลูกทรพี่บ่ซอยพี่ซอยน้อง
กะเอาเป็นว่าตามนั้นเนาะแม่เนาะเดี๋ยวอันลูกกลับกันเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
ขอบคุณครับ
ไปไปไป